กูกำลังตอนแรกแม่งมันยิงกูกูกำลังตั้งจิตอธิษฐานเฮียเลย ยิงแป้งเดี๋ยวหมวกกูแตกเลยท่าน คมจัด
ไม่ต้องกลัวแน่ๆเห็นไหมเห็นไหม
เอาเลยไม่โดน
โดนโดนโดน
เอาไหมเอาไหม
ห่วยเอ้ยเบ้าลูก
เข้าบ้านไปแล้ว
รู้แล้ว
มึงเข้าชาร์จเลยมึงมีปืนชาร์จอะ
คุยกูมีปืนชาร์จแต่มึงดูมันดิเหี้ยผิวชิบหาย นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เข้าไปกระโดดยิงเลย
อีกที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 นึงอีกทีนึง อ้าว
โปกูบอกแล้วมันโปยิงทะลุต้นไม้ไม่เห็นเหรอ
โอ้ยเหี้ยมันนั่งข้างต้นไม้ทะลุที่ไหนแล้ว
มันยิงทะลุต้นไม้
นั่งข้างต้นไม้
โคตรโปเลย
กูหลอนว่ะแค่ตาเมื่อกี้กูหลอนมากเลยเว้ย แม่งไม่ได้ใช้ปืนกลเลยใช้แต่สไนกัน
กูเล่นมาสองตา เล่นเข้ากูเล่นเข้าตาที่สองแล้วยังไม่ยิงใครเลย
ฝีมืออะไรอะฝีมือเราอาจจะตกก็ได้นะเว้ย
ไม่ ฝีมือไม่ตกตกตกที่พายเลยตกจับย่อย
ถ้าอีกตาหนึ่งนะถ้ากูได้ที่หนึ่งกูจะลบเกมทิ้งเลยไปดิ ถ้ากูได้ที่หนึ่งอะ
จริงเปล่า
ไม่ที่หนึ่งที่สองอะที่หนึ่งที่สองที่สามอะเออมาดิ
จริงเปล่า จริงเปล่า
ที่หนึ่งที่สองที่สามอะมาเถอะ
คนดูคนดูได้ยินเลยใช่ไหมครับ
กูจะ ลบเกมทิ้งเลยอะ เดี๋ยวกูจะซื้อ PUBG Steam มาแทน
กลับมาเหมือนเดิมไหม
มาเถอะไอ้เหี้ยนี่แก
เพราะมึงไม่มีเพื่อนเล่น
ไม่ เราจะลงที่เดิมหรือเปลี่ยนที่โอ้ที่เดิมเด้อโอ้ยที่เดิมที่เดิมที่เดิม
กูจะตั้งใจเล่นแบบเงียบๆแหละ เพราะรู้จักทรงแล้วกูแม่งไม่ได้ยิงใครเลย ดูจากทรงพระสไลแล้วกูแม่งไม่ได้ยิงใครเลย
มันมีเอดับกันหมดเลยเว้ยตาเมื่อกี้แต่กูไม่มีเหี้ยเลยดิ
โอ้ล่วง
กระโปก ดูไว้คุยเอ้ยอ๋อยังอยู่ยังอยู่ ดูมึงดูโง่
เฮ้ยดีดีดี
นี่ดูไว้ดูไว้
มันเอามาจาก GTA V แน่เลยเนี่ยนี่สไลด์สไลด์
ไอ้ควายทุกเกมมันสไลด์กันเองมันได้วะไอ้เหี้ย
สไลด์
ไอ้ควายเอ้ย ที่เดิมที่เดิมที่เดิมขอไปแก้แค้นหน่อย
โอ้ที่เดิมโลกเด้แต่มันถึงไหมนะ
ถึง ไอ้ควายตา เราเคยเล่นนะมึงย้อนกลับมาดูคลิปกูดิไอ้สัตว์ โอ้มึงลงเมืองเดือดด้วยมึงคิดได้ไงอ่ะเหี้ย
ลงมือเดือด
กูต้องการ ที่สามที่สองที่หนึ่งถ้าได้กูลบเกมทิ้งเลยเหี้ย
มึงทำ challenge แข่งกูไหม
ไม่ดับ
วันเสาร์อาทิตย์อะ
ไอ้เหี้ยแป๊บนึง
เล่น PUBG Lite แล้วเอาน้ำแข็งเอาน้ำมาแช่ในหิมะด้านหิมะเอาเปล่า
ไม่มึงฟังกูก่อนนะคือตอนนี้ใช่ไหมเมื่อก่อน เราคิดว่าจะทำ challenge ปืนพกกันใช่ไหมตอนนั้นเล่นปืนพกกันไอ้เหี้ยซ้อมๆไอ้สัตว์ได้ที่สองแล้วมึงมาดูตอนนี้ดิไอ้เหี้ยมีปืนกลมีอะไรไอ้สัตว์ได้อะไรได้ที่กับโหลไอ้เหี้ย ฝีมือไปไหน
กด
<laughs>
ไปกดอะไร
ฝีมือไปไหน
ฝีมือแม็กตกต่ำไปละ
ลงให้ถึงนะเฮ้ย
ไม่ถึงหรอก
อย่าลงคนละเมืองกับกู
ดูจากทรงพระไลแล้ว
เฮ้ยจบละ
กูกลางร่มแล้วตันไม่ถึงหรอก
กูกลางก่อนที่มันจะให้กดกลางเองอีก
ในสองตานี้ที่กูเล่นมายังไม่ได้ยิงใครเลยสัตว์
ขอเคลียร์กระสุนหน่อยละกัน
ดีเซอร์ดีเกิล เฮ้ย หยุดแม่ม
เฮ้ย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  กูเล่น UMP อ่ะปืนโปรดกูเลยเว้ยแล้วมันก็จะชนะทุกเกมเชื่อกู ห้อง
<laughs> ไอ้ต้านเอาเอลสโคปแปดไป
มาดิอยากจะ
โคบสองมา
เอ้ยใครได้เฮ้ยห่วยเอ้ยยัดแม่เดินมาแบบ
โคบแปดไป
ไม่ให้ส่งให้เสียงไอ้สัส
เอา
เฮ้ย
เอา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 
เฮ้ยมันยิงใครเฮ้ย ไอ้สัตว์ข้างหลังไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วบูบูบูฉากบูฉากบูไอ้เหี้ย
นี่ นี่
มาเหอะพวกกูเริ่ม
ไม่ได้เล็งด้วย
มาแล้วพวกมึงอะมึงอย่ามึงอย่ามึงอย่า
ไม่ได้เล็งด้วย
พวกกูเริ่มมาแล้วพวกกูเริ่มมากันแล้วนะมึงอย่ามาห้าวพวกกูเริ่มมากันแล้วไอ้สัตว์ไอ้ใครรู้มั่งไอ้เหี้ย พวก
ไม่รู้บ้าง
สองตาที่แล้วกูอ่อนให้เฉยเหี้ยไม่จะโม้
ก็อะไรเฉยๆไอ้ฝ่ายเอ้ยอย่าหาพูด
เออที่จริงอะ ที่จริงกูเล็งนัดเดียวอะโดนหัวเลยนะเว้ย บอกเลย
อย่าหาพูดเมื่อกี้กูยิงมั่วไอ้เวน
กูนึกว่ามึงเล็งไอ้ยิงมั่ว
กูกดเล็งแล้วกูก็กดค้างไปเลยมันก็เข้าหัวไปดี
ไอ้โปยแต่ล็อกหัว
ร้องโปยตกใจพอดีอย่าวิ่งมา
สิ่งตีน
ร้องเสียงตีนไม่มีอย่ามันยิงมาขนาดนั้นเอ้ยตันตันตัน
เอ้ยกูเองกูเองกูเอง กูเอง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  กูเองไอสัตว์ไม่โดนกูบอกกูเองไอ้เวนเอ้ยไอ้นี่ แล้วมึงก็ไม่ให้สโคปแปดกูนะ
ให้ไปแล้ว
อ่ะแล้วกูไปทิ้งไหนอ่ะ แล้วกูไปทิ้งไหนอ่ะ
ไอ้นั่นไงในกล้องศพไอ้คนนั้นน่ะ มึงไปดูดิตัน
ได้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 
เฮ้ยเฮ้ย เจ็ดเป็ด เจ็ดเป็ด
อะไรเยอะแยะวะไอ้เหี้ยเอ้ยแดกมั้งดิ
ไอ้นี่ไงนี่ก็มีตะโคแปดตัน
ไม่เป็นไรกูได้ละ
ไม่เป็นไรไม่ต้องการ
มีกระเป๋าไหมกระเป๋าสอง
ไม่มี
ยิ้มหมวกกันน็อกไอสัตว์
ในบ้านเยอะแยะไป
ไม่มี
ในบ้านเยอะแยะไป
เฮ้ยแบ่งกู
ตั้นขอกระสุนน้ำตาลหน่อย
เฮ้ยกูมีอยู่92นัดเอง
กูก็มี92นัดเอง
นั่นแหละไอ้เหี้ยพอๆกัน
โอ้โหร้านนี้แม่งไม่มีสโคปไอเวนมี red dot ให้กูไหม
ไปบ้านนู้นปะ
บ้านไหนอีกอะ
มึงตามกูเว้ยถ้ากูเล่นแบบลอยทางที่กูเคยได้ที่2ที่1อะนะมันมักจะได้แชมป์เว้ย ก็คือ
อย่าลืมมาพูดตัวเองนะเว้ย
กูฟาร์มตรงนี้เสร็จแล้วก็เดินไปทางนู้นเดินนู้นแล้วกูเดินอ้อม map ไอ้สัตว์
อย่าลืมคำพูดตัวเองนะ
อะไร
แต่ได้ที่หนึ่งที่สองจะลบเกม PUBG Lite ทิ้ง
ไม่ กูบอกที่3ด้วยมึงลืม
<laughs> เราจะมาดูกันนะครับทุกคนครับ ว่าทีต้าทีวีจะได้ที่สองหรือไม่
เดี๋ยวกูลูกโม่ใส่หัวแม่งไอ้สัส
<laughs>
เฮ้ย เฮียอะไรโอ้ ยิงเงี้ยเราโอ้ยควายเอ้ยพวกโง่ อะไรมันจะ เยอะแยะไปไหนเยอะแยะไปไหนมึงไปไหนแล้วไปไหนแล้วไอ้ควายยิงเอวหักเลยมาเด้
ควายโง่
เฮ้ยสองตาพี่กูอุตส่าห์อ่อนให้พวกมึงอย่ามาเหลิงตอนนี้นะไอ้สัส
<laughs> จะมาเลิกตอนนี้นะ
อย่าทำมาเหลิงเดี๋ยวมึงจะหนาวเดี๋ยวมึงจะหนาว
ไอ้เวร
เอาชุดมาใส่ดิ
มันหนาวอยู่แรกก่อนจะพากันไปใส่เวร
กูหนาวกูหนาว
มันใส่กูแตะด้วยตาไอ้ตัน
กูหนาวช่วงล่างอะตอนนี้
กางเกงก็ไม่หาใส่
กูหนาวช่วงล่าง
กางเกงก็ไม่หาใส่เวร
ดีไม่ทอดเกงใน
ติดเลท
ไม่มีเหี้ยเลย ติดแดงด้วย ไม่เหลืองอะแดงเลยไอ้เหี้ย แค่คำพูดคำจากูก็ไปแดงแล้ว
ช่องนี้สองช่องนี้ไม่มีคำว่าสุภาพเว้ย
ไม่มีสาระด้วย กูบอกสาระไม่มี
<laughs> สาระไม่มี แดกยาแบบ
เหี้ยสูบยาในห้องน้ำ
<laughs>
นายยิงทิ้งไว้เหี้ยเนี่ย แล้วกูเก็บเหี้ยกูเก็บผิดไอ้สัตว์โอ้ย
สูบยา เยสเกาะสอง
เม็ดสักเม็ด
เนี่ยทิ้งได้ชอบทิ้งกูอ่ะชอบทิ้งกูแล้วกูโดนอ่ะ
สักเม็ด สักเม็ด มันกลัวแล้วเหี้ยมันคิดว่าเราอ่อนไงเมื่อกี้มันเหลืองมากเกินไปจะมาชาร์จนะ
<laughs> เลยว่าไปร้อง
มันจะมาชาร์จไงไอ้เหี้ย เห็นไหมเป็นไง บอกแล้วอย่ามาอย่ามากู3 คิวแล้วนะมึง อ
สามคิว
ย่ากูได้แตะสไนอย่ากูเอาจริงเดี๋ยวมึงพุ่งจะหนาว
เอสนี่ไงเล่นดิ
เอ้ยเจอ SLR ว่ะกูไม่เล่นอ่ะ
เล่น AKS ดิ
ไม่เอาเหี้ยปืน
ไม่มี red dot ให้กูยิงอ่ะ
กูก็ไม่รู้สินะ
ไม่ holo ได้แล้ว กูได้ holo แล้วมา10 คิวน้องเฮ้ย
<laughs> ตูม
เคลียร์ทำไมเคลียร์นี้เคลียร์นี้เคลียร์นี้เล่นลิ้นอ่ะ เล่นลิ้นเล่นลิ้นเอาติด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 
<laughs>
เฮ้ยอย่าปาระเบิดฟงระเบิดไฟได้ไหมมันอันตรายตันเฮ้ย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 ตันไอ้ตัน
อะไร
กูโดน
โถ่ควาย
ข้างบ้านเลยข้างบ้านข้างบ้านออกมา
นี่ยี่อยู่ข้างหน้ากูเลยเว้ย อ๋อยิงไม่โดนยิงไม่โดน
ไอ้เวรเอ้ยเนี่ยมึงชอบแกล้งเพื่อนอ่ะ
แกงเหี้ยอะไรเหรอ
แล้วกูก็โดนจนได้
วงบีบไอ้เหี้ยไฟไอ้สับ เอากด F ไม่ได้ว่ะ
เร็วๆวงบีบ
ใจเย็นวงไม่ค่อยแรงหรอก ไม่แรง คอยเหี้ย
คน
เงียบไว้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 
คน ยาใหญ่เลย
นั่งทำเหี้ยเอ้า
ยาใหญ่เลยเพื่อนยาใหญ่เลยเพื่อน
กูฟันกูฟันฟันฟัน ฟันตาย กูฟันมันตาย กูฟัน
ไอเวน
กูฟัน
กูล้ม
<laughs> กูฟันมันตาย
ต้านหารถแล้วเข้าวงดีกว่า
รถไม่มี
ชิบหายแล้วไง
วิ่งอย่างเดียวจุกเลย <laughs> กูวิ่งอัตโนมือละ
จุกเลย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 จุก ต้านหารถแล้วเข้าวง
ไม่
ต้านกูเจอคน
เหมือนกูไม่เจออะ
เจอคน
เหมือนกูไม่เจออะ แบม คุยรัดกู
ไม่ได้ลาดครับ สวยตั้นเอาที
ไม่เปลืองกระสุน บอทแน่นอนดูจากทรงไอ้เหี้ย
ดูจากตรง
ไม่วิ่งเข้าวงไอ้สัตว์วิ่งออกวง โอ้ยเอ้ยเหี้ยเจ๊
น้ำสวย
สวยยา first aid สวย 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 แค่ถ้าใครสอยกูนะ แค่ส้นตีนกูก็ตายแล้วตอนเนี้ย
เอ้ยไอ้ตั้นตั้น
นี่ไง เจอแล้วกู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 เจอแล้ว
หลังต้นไม้
กูเจอไอ้เหี้ย ซับขี้เกียจชุบว่ะ
ไอ้เวรเอ้ย
แล้ววันนี้กูจะได้เข้าวงไหมสะทุนเอ้ย
ไม่ได้
กูเปลี่ยนชื่อคลิปว่าเล่นนอกวงแทนในวงแทนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้
มึงรีบพันยาดิ
เวน
เฮ้ยไปหารถดิ
เจอเดี๋ยวไปหารถเจอแล้วเจอรถแล้ว
ใช่เหรอ
เออเจอรถแล้วข้างหน้ากูเนี่ย65
ภูมิใจ
นาฬิกา
ฮะ65 นาฬิกามีด้วยไอ้เหี้ย กูว่ามึงไปเรียนทหารมึงสอบไปติดนะทหารอะ
ทำไมอ่ะ
ในร้อยยังไม่รับเลยกูบอกเลยนะ65 นาฬิกาไอ้เหี้ย
ทำไม เวลากา
ขี่ไปรับกู6 คิวอ่ะมันเหลิงไงตานี้พวกมันเหลิงกันไง บอกแล้วอย่าไอ้สัตว์อย่ามาแหยม
ตายขึ้นมา
เดี๋ยวสิกำลังไปจอดจอดจอดกูขี่เองกูขี่เองกูขี่เอง ลงมาดิเออ mark ไว้
มาก่อน
mark สิ
มาสักกระเบิด
mark พ่อมึงแดกเหี้ย ดีไปแดก mark ไว้
มาร์กแล้ว
ที่มึงดูกูขี่ดิ
ดีดีดีสัตว์
อ่ะ
นั่นเนี่ย แต่เลือดเมื่อไหร่มันจะเต็มไม่เวนเนี่ย
ว่าจะตายแล้วเว้ย 1,200เหรอ โห รับ
อะไร
ไม่ไหว
มึงทำอะไร
ไม่ไหว
ไอ้ตาล
ไม่ไหวเฮีย
รีบเข้าดี
มึงดูเลือดกูดิให้กูรีบเข้าใจเย็นๆดิ
ให้กูขับไหมให้กูขับไหม
ไม่เป็นไรเกรงใจกูอยากขี่
เร็ว
กูเพิ่งสอบใบขับขี่มาเฮียกูอยากขี่ตอนนี้
เร็วเร็ว
เดี๋ยวสิ
เดี๋ยวโดนสเปรย์อะมึง
ฮัลโหลฮัลโหลกูอยากโดนยิงฮัลโหล
ฮัลโหล
ไอ้ซับตรงนี้แหละ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กูจะตายเพราะมึงอะ
เฮ้ย
ไอสัตว์
โอ้ยโอ้โหวงมันกระโปกไงเฮียแป๊บๆก็ตามทันแป๊บๆก็ตามทันอะไรวะ
เหาะเหาะเหาะ
โอ้เหาะได้เฮียโอ้โหครึ่งหลอด
โอ้ ได้เยี่ยมมาก มึงรู้ตัวไหมมึงขับรถได้เยี่ยมมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องชมไม่ต้องชม นี่
มึงขับมึงซื้อไปกับพี่มาใช่ไหมไอสัตว์
เพิ่งรู้อ่ะ
ไอเวน ไอเวน มึงซื้อไปกับพี่มา
ไม่มีใครมาใช่ไหม
มี มึงจะเอาเหรอเดียง
มึงดูกูทำอะไรอ่ะเป่าชุบกูในรถอ่ะ
<laughs> ไม่ชุบ
มึงจะป่าดเงี้ยเลย เออฟองตายอ่ะ เอ้ยแล้วกูกดอะไรอ่ะ ไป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 
เลย
หรือเราจะไม่เล่นรถแล้วหรือเราจะไม่เล่นรถแล้ว
ใส่ควัน ใส่ควัน
6 คิวหลอมหลอม
ยิงเรียกไป
เฮ้เฮ้
ขับรถเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ขับดีจะตายบอกขับไม่ดี
นี่ลองดีแต่
แล้วเลือดกูเป็นเหี้ยเลือดกูลดได้ไงเนี่ย
ลองดี
<laughs> มันดีขนาดไหนแล้วเหี้ยยังพลิกกลับให้กูขี่ต่อ
ไอ้ต้านยังมีชีวิตที่เล่นได้ยาวๆต่อไอ้สัตว์
ถ้าคนสะกิดกูรถกูนิดเดียว3 นัด 4 นัดเนี่ยกูเป้งเดียวกูตายเลยเลย เอ้าต้นไม้แค่ต้นเล็กๆนี่มันยังชนไม่ได้เหรอ อะไร
เรื่องแค่นี้ก็ไม่เต็มมีเหี้ยกูพันจนยาวหมดอ่ะ
ว้าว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 
จะพันจนยาวหมดไอ้สัตว์
โอ้ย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 ตาย
เกือบแล้วกู เกือบแล้ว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  เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วรถกูเกือบไปพร้อมรถเลยสัตว์ มึงสนุกใช่ไหมกับการทำลายรถของมึงเนี่ย
มีคันหนึ่งอยู่นู่นไปแล้ว
สนุกใช่ไหมกับการทำลายรถของมึงเนี่ย
มีคันหนึ่งมีคันหนึ่ง กูเก็บเองโอ้ยเหยียบตีนกู อย่างยิงยาวปักกระเป๋ายิงยบมึงจะลงมาไหมสัตว์
เร็วๆขึ้นมาเร็วๆขึ้นมา รีบขึ้นมาเร็วๆ
ลงมา
เร็วๆ
ลงมาดิ เอ้ยเอ้ย เอ้ย
เดี๋ยวลงมาไหมลงมาไหม
โอ้ย กูไม่มี first aid แล้ว เอา first aid ไว้กูซะ ไอ้มัดศพเอ้ย
อยากชอบเลยว่ะ เหี้ย
first aid เอามาให้กู
ขึ้นมา
จะเอามาไหม first aid เอา first aid มาก่อนเฮียกูโดนสอยตาย
อืม
เฮียกูอยู่ฝั่งนี้ให้ฝั่งนู้นเอ้าเก็บอีกโอ้ ข่วยเอ้ย
เออหนึ่ง
แม่งเย็ด
เอา
นึกว่าเสียงรถไอ้สัส เดี๋ยวดิปัญญาก่อน มึงจะออกไปไหนเดี๋ยวมีคนยิงกูลงมาลงมามึงลงมามึงลงมา ลงมาดิบีบแบบพี่อะไร
ไอ้เหี้ยนี่มา
โป้งเดียวมึงตกรถเลยนะกูบอกเลยนะ
เร็วเร็ว ไอ้เวน
ไป ขับดีๆขับดีๆ
เหี้ยอะไรของ
<laughs> แกกูขับดีๆอ่ะ อีอ่ะ
กับรถเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
คนมันจะงงกูไหมกูเล่นเหี้ยอะไร <laughs> เสือกแรงด้วยนะครับถอยหลัง ทั้งวัน
เหมือน
กวนตีนคนในแมป
โคตรเหี้ยเลย มีเหี้ยอะไรเหี้ยกว่านี้อีกไหม
อย่าเฮ้อ
มันมีอะไรแย่กว่านี้อีกไหมสัตว์
มันคงจะปวดหัวนะเว้ย กู ไปเลยลูกรัก
กูเนี่ยแม่โคตรปวดหัวกับมึงเลยสัตว์
รถดิฟเล็กน้อย
อะไร แป๊บนึง
อย่าเฮ้ย วาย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 
กูเจอละ
ไอ้ควายมันขับชนกันไอ้เหี้ยนะชักขับตายไอ้ซับเฮลมีเฮลมี
ต่อดีกว่า
ไอ้กูสเปรย์ควันขึ้นกูสเปรย์ควันขึ้น
ขวายไม่ได้แดกหรอก
ไอ้วง สบาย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  เรียกตีนเยอะเรียกตีนเยอะไอ้สัส นี่รถอืด
เรียกตีจะได้เรื่อง
รถอืดรถอืด มันไปไหนมันไปทางไหนมันไปทางไหน
ตรงไปเมื่อกี้นี่ไงไม่ใช่ นั่นไม่ใช่
ไอ้ดอบไอ้ดอบไอ้ดอบไม่เก็บไม่เก็บ
ไม่อยากตายอยากหิวเว้ย ไม่อยากตายไม่อยากหิว
จอดนี้ก่อน เฮ้ย
มันไม่รู้หรอกว่าเราสองคนนั่งอยู่ในรถ
ลงรถไหม
มันจะบีบได้ทำเขา
<laughs> ไอ้เหี้ยในบ้าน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 
มันจะให้กู ในบ้านไหน ในบ้านไหนวะ
ไอ้สัตว์ในบ้านนะไอ้ควายเอ้ยในบ้านไหนแล้วไอ้โง่
โอ้ย
แทเดมแทเดมแทเดม แทเดม ยา
ไอ้ฝ่ายเอ้ยมันจะไม่รู้อยู่เลยถ้ามึงไม่บีบแต่ไอ้เหี้ย
มันอยู่ข้างหน้า ที่แปดกูไม่ต้องลบเกมไรสัตว์เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันจะไม่รู้เลยเว้ยถ้ามึงไม่บีบแต่
เฮียมันอยู่คนเดียวด้วย
สัตว์เด็กไม่บีบแต่
กุยเอ้ย
มันจะไม่รู้เลยไอ้เหี้ยมึงไม่บีบแต่
จบความผิดกูไป
แม่งไม่บีบแต่ทั้งนั้น
เออ
เอาเป็นว่าพอก่อนเลยกันคลิปนี้
เล่นเหี้ยเนี่ย กูนอนด้วย